นี่ครับเทียบสัดส่วนครับ178กับ175อายุนี่24กับ29ครับ
แกบินไปเลยครับ
โอ้ ส่วนเพชรอดิศักดิ์นี่ไม่ต้องบอกครับสไตล์งนเงนงนเงนแบบนี้แหละครับ
โอ้โหเตะเข้าหน้าครับเพชรอดิศักดิ์
ดูครับ แกนึกจะออกแกก็ออกครับ เป็นประเภทมวยไร้ตำราอีกคนนึงครับ ขยกยึกยักยึกยักยึกยักอยู่ครับ
ยังเล็งกันค่อนข้างนานนะครับ
จั่วลมไปครับอาชิตเศรษฐี เพชรอดิศักดิ์ก็ตอบแทนด้วยแข้งซ้ายครับ
แม่รอรับอย่างเดียวครับดึงหลบได้ครับเพชรอดิศักดิ์ ต้องระวังหมัดของอาชิตเศรษฐีนะครับควางมาแต่ละทีนี่ ยังไม่โดนนะครับหมัดขวา
<laughs> ดูแก แลบลิ้นปิ้นตาครับเพชรอดิศักดิ์ นี่ครับขวางหน้าตี
เมื่อก่อนสมัยชก5ยกนี่โอ้โหเข้าเขตแดนยก4ยก5นี่ปากม่วงปากเขียวครับเลยเปลี่ยนมาเป็น3ยกดีกว่าครับเข้าทางกว่าครับเพชรอดิศักดิ์
ก็ แหม3ยกนี่ไม่กลัวใครครับ แต่5ยกนี่ ว่ากันตัวใครตัวมันครับ
โอ้โหเล็งกันนานครับ
สู้กันทั้งจิตนะครับคู่นี้ อาชีพเศรษฐีก็ยังต่อยคล่อมไปคล่อมมาอยู่
ไต่ซ้ายไปครับเพชรอดิศักดิ์ แห่ทีมงานบอกอย่ามั่วครับแลกกันแล้วหมัดต่อหมัด
เอาโดนนะครับ เอาอัปคัดขวาครับเพชรอาชิต
ต่อยลำตัวครับอาชิตเศรษฐี 1-2 เข้าหน้า เริ่มจะแม่นขึ้นแล้วครับหมัดของอาชิต
เพชรอดิศักดิ์ต้องทำอะไรบ้างครับ
แข้งซ้ายเริ่มออกแล้วครับเพชรอดิศักดิ์แต่ว่าอาชิตนี่ลุยกะเอาน็อกเลยแหละครับ โอ้พลังการบุกเร็วรุนแรงน่ากลัว ขวานี่เกร็งไว้แน่นเลยครับ
ซ้ายครับเพชรอดิศักดิ์ เป็นมวยซ้ายอยู่แล้วโอ้ยโดนหมัดน้ำกระจายครับ <laughs>
วางซ้ายสวยครับ
เริ่มลำเลียงมาแล้วครับแข้งซ้ายของเพชรอดิศักดิ์ครับ มาอีกแล้วแข้งซ้าย
โอ้โหแต่แกทิ้งการ์ดได้น่ากลัวครับ
เสียบตีได้ไหม โอ้แกทิ้งกาดชนิดที่เรียกว่าลอยหน้าลอยตาเลยครับ
ท้าทายเลยครับแบบนี้
เอาครับโดนซ้ายครับ
ยิงหมัดหน้ามาครับอาชิตเศรษฐี
ไม่โดนครับโอ้แกออกมาหลายหมัดแต่ไม่โดนครับอาชิตเศรษฐี
ออกแบบนี้เปลืองแรงนะครับ
ดูครับ
โอ้โหดึงหลบแล้วก็วางแข้งซ้ายสวยครับลูกนี้
คล้องตีได้ไหมครับ แม่ตีไม่ได้ครับเพชรอดิศักดิ์
คือหมัดของอาชิตเนี่ย มันเข้าเป้าแบบไม่จังนะครับ
มันถักๆครับ ถ้าสังเกตดูนี่จะโดนบริเวณแก้มมากกว่าครับเนี่ยครับแก้มแดงๆครับ
ถ้าโดน แต่ว่าถ้าเต็มใบนะก็อีกเรื่องหนึ่งครับ ขยับหลอกล่อ ไต่ขวาเข้าลำตัว ยับซ้ายเข้าหน้า แก็คงคิดในใจเลยครับเพชรอดิศักดิ์วันนี้ ทำไมมันลื่นปลืดลื่นปลืด
แข้งซ้ายก็เริ่มทำงานได้ดีขึ้นครับเพชรอดิศักดิ์ สลับแล้วครับ ขวา ขยก นี่หมัดอาชิตก็ยังไม่โดนครับนี่ครับกลายเป็นแข้งซ้ายของเพชรอดิศักดิ์ครับ ก็นิดหน่อยครับปลายๆครับ
ซ้าย อาชิตนี่ก็พยายามเกรงหมัดไว้รอเลยครับ ต่อยซ้ายลำตัว โอ้ลูกนี้หักไม่ได้ครับไอ้ครับคู่นี้ อ้าวโอ้โหเอาบินไปนอกเวทีครับ
แม่ <laughs> ทีมงานนี้ต้องช่วยกันประคองกลับเข้ามุมเลยครับ
หัวล่างบ้างครับอาชิตต้องเปลี่ยนแผนบ้างนะครับ
คล้องตีได้ไหม ก็ยังตีไม่ได้ครับเพชรอดิศักดิ์ โอ้โหเป็นกรรมการนี้ให้คะแนนยากจริงครับคู่นี้
ชกได้แบบตั้งรับนะครับวันนี้เพชรอดิศักดิ์ เนี่ยหมัดขวามันก็ไปโดนไหล่ก่อนเลยครับมันก็ลดความแรงไป
แต่ก็ชูมือบอก ไม่โดนครับ <laughs> โอ้แต่แข้งนี่มันเสียงดังครับ
แหม โยกหัวเก่งกันเลยครับอาชิตเศรษฐีครับพระเอกหนังอินเดีย หมัดซ้ายเต็ม
โอ้สวยครับ โดนแข้งซ้ายคืนไปครับ อ่ะคืนมาด้วยแข้งขวาครับอาชิต โอ้แกเป็นคนนักมวยที่รูปร่างดีมากนะครับอาชิตครับจัดว่าหล่อเลยครับ
แก้มเพชรอดิศักดิ์นี่แดงๆนี่ไม่ได้ปัดแก้มมานะครับเจอหมัดนะครับเฉียวไปเฉียวมา
ก็อย่างที่บอกถ้าโดนจังนี่มันจะไม่เป็นแบบนี้ครับ แม่ยังไม่ละความพยายามครับอาชิต โอ้ย ก็เหวี่ยงคล่อมไปอีกครับ
ออกทุกครั้งก็เสียวทุกทีเลยครับหมัดของอาชิต ยังหาจังหวะไม่เจอครับอาชิตเศรษฐี มัวแต่เงื้อง่าๆนี่ก็เจอแข้งซ้ายของเพชรอดิศักดิ์ไปครับ อีกไม่ถึงนาทีแล้ว ต่อสู้กันด้วยสายตาแล้วครับ
อาชิต ก็คิดช้าทำช้าไปหน่อยครับ เพชรอดิศักดิ์ก็มีเวลาได้ตั้งตัวครับเห็นอาวุธครับ ผ่อนหนักเป็นเบาได้ครับ แม่ทีมงานก็กระตุ้นกันให้เดินหน้าออกอาวุธครับ เพชรอดิศักดิ์นี่แก อ่ะเอายังไงครับ
โอ้โห หัวได้แข้งซ้ายครับเต็มๆ
แล้วก็เป็นเพชรอดิศักดิ์ถ้ำเสือมวยไทยครับเฉือนคว้าชัยไปได้ครับก็อาศัยดักจังหวะ2นี่แหละครับทำให้คว้าชัยเหนือหนุ่มอินเดียไปได้ครับ